เรามาดู คุกกี้กับแคนดี้กันนะครับ คุกกี้เป็นพันธุ์กรีนชีค เยลโล่ไซด์ อายุประมาณ 50 วันมั้ง กำลังแสบเลยวันนี้ทำไมดูเกลี้ยวกล่อมเนี่ยคุกกี้ คุกกี้มานี่ ทำนี้ดุจังอันนี้เรา จะอึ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  ท่านี้คืออึนะครับ วิช เนี่ย ส่วนตัวนี้แคนดี้ แคนดี้เนี่ย มานี่แคนดี้มานี่ แคนดี้มาเข้ามาคุกกี้มาเนี่ยคุกกี้คุกกี้ โอ้ย คุกกี้ทำไมดุอย่างนี้เอ้ย คุกกี้ โอ้ย เอ้ย แมว ผมเพิ่งเคยเลี้ยงกรีนชีคครั้งแรกนะครับ เอาจริงๆก็เพิ่งเลี้ยงนกเป็นครั้งแรกเมื่อเดือนที่ผ่านมานี่เอง สองตัวแรกที่ซื้อมาจะเป็น คริมสันคอนัว ตัวนี้ ชื่อแคนดี้นะครับ เพิ่งรับเจ้า คุกกี้มาเมื่อ 2 สัปดาห์ก่อน ทำไมวันนี้ดูโตและเกรี้ยวกราดมาก ส่วนเสียงที่ร้อง นั่นไม่ใช่ทีเล็กนะครับนั่นคือ ซันคอนัว เป็นลูกป้อนนะครับอายุ 35 วัน เดี๋ยววันนี้ ลองดูสิ อินดี้ ชื่ออินดี้อินดี้ครับ ร้องทำไม อินดี้ ยังไม่หิวมั้ง อินดี้ นั่นไง จับปากไม่ได้เลยจะกินตลอด คุกกี้ แคนดี้ไหม ออกมา แคนดี้มาแคนดี้ แคนดี้ รู้สึกแคนดี้กับ คุกกี้จะสนิทสนมกันเป็นพิเศษ มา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  <coughs> มาเร็วมาเร็วออกมา เรียกกันเรียกกัน ดูมัน <coughs> สงสัยจะไม่ work พา ท็อฟฟี่ไปเล่นคนเดียวก็ได้